วัสดุอุปกรณ์ น้ำ แก้วน้ำ สีผสมอาหาร หลอดหยด เทียน ไฟแช็ก ชาม
หนึ่ง เอาเทียนมาปักที่จาน
เทน้ำที่ผสมสีอาหารลงใส่จานครับ
นำแก้วมาครอบใส่เทียนครับ
สังเกต ว้าว